สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันBanthung กับครัวปิ้งไห้เนาะค่ะ อันนี้เป็นปิ้งย่างเองนะคะ เราอาสาส่งนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดเนาะที่เราอยู่บ้านนะคะ ส่วนอาหารนี้เราจะส่งให้ถึงที่นะคะ สำหรับหมูกระทะปิ้งให้แล้วก็ปิ้งเองนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนาะ ช่วงฟักพื้นอยู่บ้านนะคะพี่น้อง โควิดอยู่บ้านเป็นวันครอบครัวเนาะ สำหรับอาหารการกิน อย่าลืมนึกถึงไก่ขันBanthung เด้อค่ะ เบอร์โทรทิมไว้ให้หน้าคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปก็มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นนึกถึงหมูกระทะปิ้งให้หมูกระทะย่างเองนะคะ นึกถึงเฮาเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปส่งให้ฮอดบ้านเนาะ การย่างของเฮาก็ย่างแบบสีสันน่ากินเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหมูหมักนุ่มเนาะค่ะ ราคาเท่าเดิมนะคะ เราไม่ได้ขึ้นราคานะคะ เราเคยขายยังไงเราขายอย่างนั้นนะคะ 139 199 แล้วก็ 299 นะคะ สำหรับท่านใดที่เดินทางสายมิตรภาพเนาะค่ะ ก็สามารถสั่งกินได้เด้อค่ะ ร้านจะอยู่หลังปั๊มน้ำมันบางจากเนาะพี่น้อง ขาเข้าโคราชเนาะ ก่อนถึงโคราชประมาณ 30 กิโลค่ะ พอมาถึงอำเภอสูงเนินนี่ก็เหลือประมาณ 2 กิโลเมตรเนาะค่ะ วิ่งตรงขึ้นมาเรื่อยๆ จะเห็นปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ ก่อนมาถึงโทรมาได้นะคะ ก่อนถึง 30 นาทีโทรมาก่อนได้นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในปั๊มบางจากได้เลยเนาะ มาจอดรอที่หน้าบิ๊กซีได้ค่ะ เราจะเอาออกไปส่งให้เนาะ นี่เนาะค่ะ ลักษณะการย่างเนาะค่ะ จะเหลืองๆกรอบๆเนาะค่ะ เหลืองๆนุ่มๆนะคะ ไม่ใช่กรอบๆ ขอโทษขออภัย เป็นหมูหมักนุ่มนะคะ ส่วนที่เหนียวๆเราแยกออกให้นะคะ ที่ใส่กล่องส่งไปให้กินได้ 100% นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนให้กำลังใจเนาะค่ะในการใช้ชีวิตเนาะวันครอบครัวนะคะ ให้พักอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะคะ มันเป็นโอกาสนะคะ ที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวเนาะส่วนเรื่องอาหารการกินอย่าลืมนึกถึงไก่ขันบ้านทุ่งนะคะ สามารถโทรมาได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะเฮาอาสาส่งให้เนาะค่ะพี่น้อง เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็จะไม่ทิ้งกันนะคะสำหรับใครที่โทรมาเราอาสาส่งให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ในเขตอำเภอสูงเนินนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ30 นาทีเนาะค่ะได้กินพี่น้องสำหรับผู้ใดที่โทรมาเนาะนี่เนาะค่ะเบิ่งลักษณะการย่างของเฮาจะออกเหลืองๆหอมๆนะคะ หอมเนยมากเลยค่ะน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้องสำหรับน้ำจิ้มเฮาก็เฮ็ดเองผสมเองเนาะค่ะเป็นสูตรเฉพาะนะคะอร่อยมากค่ะน้ำจิ้มเข้มข้นรสเด็ดจริงๆเห็นอย่างนี้ไม่เผ็ดนะคะไม่ได้เผ็ดมากนะคะเป็นรสกลางๆนะคะสามารถทานได้ทุกวัยนะคะหน้าตาอาหารที่เราส่งเนาะพี่น้องนี่เนาะการย่างน่าทานมากๆเลยค่ะ139นะคะไซส์เล็กนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกออเดอร์นะคะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะอันนี้199นะคะเป็นชุดกลางนะคะชุด199 ดูการย่างของเรานะคะ ออกสีสันน่าทานมากๆเลย แบบนี้เราก็มีให้นะคะ เราจัดให้นะสำหรับใครที่ต้องการย่างเองเนาะ เราจัดให้นะคะ ส่งถึงบ้านเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อ ที่อยู่กับไก่ขันบ้านทุ่งมาตลอดเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ติดกับโรงงานซีเกตเนาะค่ะสำหรับร้านอาหารเฮาเนาะ เลยโรงงานซีเกตมาประมาณ200เมตรเด้อค่ะพอฮอดซีเกตนี่ก็ วิ่งตรงขึ้นมาค่ะเข้าโคราชเนาะ200เมตรเนาะค่ะสิถึงปั๊มบางจากเนาะค่ะพี่น้อง
ข้างในไหน ฝั่งนู้นเลยอ่ะเข้าไปข้างในน่ะ
แบบย่างเองนะคะใครสนใจแบบนี้เราก็จัดให้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ